ไปดูบรรยากาศที่ชลบุรีในช่วงเช้าวันนี้หน่อยนะว่าล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างเมื่อคืนมีคนได้นอนหรือเปล่าหรือไม่ได้นอนคอยแต่ดูหีบกันอยู่ เราส่งคุณอรรถพลดวงจินดาไปอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเดี๋ยวรายงานเข้ามา คุณหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับ
ประชาชนหลายคนนะครับที่มาติดตามให้มีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่เมื่อคืนนี้นอนเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งกันหลายคนนะครับหลังจากที่ยอมรับเงื่อนไขว่าจะต้องงดใช้เสียงหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ ย้อนไปดูภาพบรรยากาศที่ภายในสนามแบดมินตันในเทศบาลเมืองชลบุรีช่วงค่ำวันนี้หลังจากเวลา 20 นาฬิกาที่เจ้าหน้าที่ได้เจรจาให้เหลือตัวแทนประชาชน 5 คนให้เฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งทำให้ประชาชนเริ่มทยอยออกจากสนามแบดมินตันกันบางส่วนแต่พบว่ามีการเจรจากับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองชลบุรีว่าให้ประชาชนสามารถอยู่ในอาคารได้แต่ต้องงดใช้เสียงดังในช่วงหลังเที่ยงคืนทำให้มีประชาชนบางส่วนยังปักหลักนอนค้างคืนอยู่ในบริเวณสนามแบดมินตันมากกว่า 20 คนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ทยอยกลับกันไปนะครับขณะที่ประชาชนเองยอมรับว่าตลอดทั้งวันวันนี้มีการเรียกร้องให้กกต.ให้มีการนับคะแนนใหม่ในจังหวัดชลบุรีเขต1กันต่อเนื่องก่อนที่กกต.ส่วนกลางจะมีผลสรุปตรวจสอบอีก2วันจนหลายคนต้องยินยอมโดยภาวะจำยอมแล้วกลับออกมาตามเวลาที่เจ้าหน้าที่ร้องขอแต่ก็ยอมรับว่ายังไม่เชื่อมั่นและไม่ไว้ใจตามข้อตกลงให้เหลือผู้สังเกตการณ์5คนทำให้หลายคนยังคงติดตามอยู่บริเวณรอบๆสนามกีฬาและยังคงปักหลักสลับผลัดเปลี่ยนเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งบางคนถึงกับบอกว่าจะไปไปมามาเฝ้าระวังและจะเฝ้าติดตามหีบบัตรเลือกตั้งจนถึงเช้าจนกว่าจะมีการนับคะแนนใหม่ให้ชัดเจนไปฟังเสียงของประชาชนครับ
ค่ะถ้าแพ้ก็ขอแพ้แบบโปร่งใสค่ะ มันติด คือ
ติดใจ
หนูชลบุรีเขต1คือซอยบ้านซอยถนนมิตรสัมพันธ์บ้านหนูไฟดับค่ะ ไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็มีติดติดดับดับติดติดดับดับอีกค่ะ ค่ะ หนูก็ว่ามันแปลกๆเพราะว่าทำไมตั้งนานไม่ดับดับตอนนับคะแนนอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีทุกวิถีทางถ้าคนจะโกงอะพี่มันมีทุกวิถีทางที่จะโกงอยู่แล้ว เราอยู่ด้วยกันเราช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาพอ ส่วนเขาจะมีมติว่ายังไง เราค่อยรอวันที่เขาประกาศออกมาอีกทีนึง แต่ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันพี่ เราอยากให้นับใหม่อยู่แล้ว เนาะ แพ้ชนะเราโอเครับได้ แต่สิ่งที่เห็น กับความเป็นจริงที่เจอมันคนละเรื่องกันเลยพี่
ขณะที่เช้ามืดที่ผ่านมาทีมข่าวเข้ามาตรวจสอบที่สนามแบดมินตันพบว่ายังมีประชาชนหลายคนนอนปักหลักค้างคืนอยู่ที่นี่นะครับโดยไปพูดคุยกับตัวแทนประชาชนบอกว่าเมื่อคืนนี้มีเจ้าหน้าที่กกต.ส่วนกลางเข้ามาตรวจสอบบริเวณพื้นที่ในช่วงก่อนเที่ยงคืนซึ่งเหตุการณ์ก็เป็นปกติโดยมีตัวแทนประชาชนเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ในพื้นที่ตลอดทั้งคืนนะครับขณะที่พื้นที่โดยรอบสนามแบดมินตันก็มีตำรวจคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่โดยรอบไปฟังเสียงครับ
ทาง ในอำเภอเองเนี่ยก็ได้ให้อยู่ถึงเที่ยงคืน
อืม
โดยที่หลังเที่ยงคืนเนี่ยจะต้องงดใช้เสียง
อืม
งดใช้เสียงเลยหลังเที่ยงคืนคืองดใช้เสียงเลย
อืม
ทางเราก็ไม่ได้มีการใช้เสียงตามที่บอกจนถึงตอนนี้ค่ะ
อืม
ไมค์คือปิดหมดแล้วไม่ได้มีการเกิดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นตามที่ทาง ในอำเภอเขาได้แจ้งเรามาว่าโอเค ตอนนี้เราสามารถอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนนะ
อืม
เที่ยงคืนเราก็อยู่ตามถึงเที่ยงคืนค่ะ
อืมแต่ก็คือก็มีคนที่นอนเฝ้าอยู่หลายคน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถนอนเฝ้าได้ค่ะ
อืมแต่คือเหตุการณ์เมื่อคืนก็คือปกติดี
ใช่ค่ะเมื่อคืนปกติดี
ส่วนภาพรวมในตอนเมื่อคืนนี้จนถึงตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับซึ่งตอนนี้ประชาชนก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนกับคนที่นอนเฝ้าในพื้นที่กันตลอดทั้งคืนนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
คุณนะครับคุณอรรถพลนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ